Chat GPT คืออะไรและจะลงทุนในมันอย่างไร เรียนรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ Chatbot ที่ครองอินเทอร์เน็ต Generative เอ ไอ กลายเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดตั้งแต่มีสมาร์ทโฟนและ Chat GPT ถือเป็นสาเหตุที่ใหญ่ที่สุด เทคโนโลยีนี้สร้างความทึ่งให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ นักเทคโนโลยีหรือผู้ใช้ทั่วไปโดยสามารถทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเช่นการเขียนบทกวีและเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์หรือการอธิบายหัวข้อที่ซับซ้อนในย่อหน้าต่างๆ นอกจากนี้เทคโนโลยีนี้ยังผ่านการทดสอบระดับสูงสำหรับโรงเรียนกฎหมายใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแพทย์และหลักสูตร เอ็ม บี เอ และยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยการอัปเดตเป็นประจำ Chat GPT ชื่อย่อมาจาก Chat Generative Pre-trained Transformer ใช้อินเทอร์เฟซแชทที่เรียบง่ายเพื่อตอบคำถามโดยตรงและใช้งานง่ายพอๆกับ Google Search Interface Chat เอ ไอ ฟรีนี้มีผู้ใช้งานลงทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านคนในเวลาเพียง สอง เดือนหลังจากเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง และมีศักยภาพที่จะสร้างความปั่นป่วนในอุตสาหกรรมต่างๆ ตั้งแต่การค้นหาทางอินเทอร์เน็ตไปจนถึงการสร้างเนื้อหา ในบทความนี้เราจะพูดถึงผลกระทบของ Chat GPT และแชทบอท เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์โดยทั่วไปว่าคุณจะได้รับการเปิดเผยต่อมันได้อย่างไรในฐานะนักลงทุนและคุณควรลงทุนใน Chat GPT หรือไม่ วิธีการลงทุนใน Chat GPT Chat GPT ไม่ได้มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์และ OpenAI ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้าง Chat GPT ก็ไม่มีเช่นกันอย่างไรก็ตามมีหลายวิธีที่จะทำให้ Chat GPT เป็นที่รู้จัก ช่องทางที่ตรงที่สุดคือผ่าน Microsoft เอ็ม เอส เอฟ ที ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่มีความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ OpenAI ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และได้ลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ หลังจากเปิดตัว Chat GPT ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม Microsoft ได้ลงทุน สิบ พันล้านดอลลาร์ใน OpenAI ซึ่งแสดงให้เห็นทั้งความเชื่อมั่นของบริษัทที่มีต่อศักยภาพของ OpenAI และความเชื่อมั่นของบริษัทที่ว่าปัญญาประดิษฐ์เป็นแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์หลักถัดไป อีกวิธีหนึ่งในการได้รับประสบการณ์กับ Chat GPT คือผ่าน NVIDIA เอ็น วี ดี เอ ลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ NVIDIA เป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเป็นผู้ผลิตหน่วยประมวลผลกราฟิก จี พี ยู ชั้นนำ จี พี ยู และตัวเร่งความเร็วของบริษัทมักใช้เพื่อวัตถุประสงค์ด้านปัญญาประดิษฐ์ในการฝึกโมเดลภาษาขนาดใหญ่เช่น Chat GPT และประมวลผลข้อมูลจำนวนมากพวกมันเป็นส่วนประกอบสำคัญในโมเดลการเรียนรู้ของเครื่องจำนวนมาก และมีความต้องการสูงมากจนเกิดการขาดแคลนบ่อยครั้ง NVIDIA ครองตลาด จี พี ยู สำหรับศูนย์ข้อมูลแต่สิ่งนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีการแข่งขันจากคู่แข่งเช่น Advanced Micro Devices เอ เอ็ม ดี ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และ Intel ไอ เอ็น ที ซี ลบ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย Arm Holding เอ อาร์ เอ็ม ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนที่ต้องการสัมผัสกับ Chat GPT และการปฏิวัติ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น Arm Holding เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับ NVIDIA และอนุญาตให้ใช้การออกแบบ ซี พี ยู แก่ NVIDIA และพันธมิตรรายอื่น ๆ ที่ให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพ การออกแบบ ซี พี ยู ของ Arm Holding โดดเด่นในด้านการประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงใช้ ซี พี ยู เหล่านี้ในสมาร์ทโฟน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และทำไมจึงเป็นที่นิยมสำหรับส่วนประกอบศูนย์ข้อมูล เอ ไอ การรันแอปพลิเคชัน เอ ไอ เช่น Chat GPT ต้องใช้พลังงานจำนวนมาก และเมื่ออุตสาหกรรมนี้ขยายตัวความต้องการ ซี พี ยู ของ Arm Holding ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน อี ที เอฟ จำนวนหนึ่งที่เสนอการเปิดรับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Chat GPT และ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์อย่างกว้างขวาง หนึ่ง Microsoft Microsoft เป็นที่รู้จักดีในฐานะบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกที่มีความหลากหลายโดยทำเงินจากผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทเช่นระบบปฏิบัติการ Windows บริการโครงสร้างพื้นฐาน Cloud Azure ผลิตภัณฑ์สมัครสมาชิกเช่นชุดซอฟต์แวร์ Office Hardware เช่น Surface ผลิตภัณฑ์เกมภายใต้ Xbox และเครือข่ายโซเชียลมืออาชีพ LinkedIn อย่างไรก็ตามในช่วงหลังนี้ Microsoft ได้รับความสนใจจากพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับ OpenAI เนื่องจากบริษัทได้ทุ่มเงินมหาศาลให้กับ OpenAI และ ChatGPT นายสัตยานาเดลลา ซี อี โอ ของ Microsoft เรียก เอ ไอ ว่าเป็นแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์หลักตัวต่อไป และได้ใช้ประโยชน์จากพลังของ ChatGPT และเครื่องมือของ OpenAI ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายแล้วรวมถึง Azure และ Copilot ซึ่งเป็นผู้ช่วย เอ ไอ ตัวใหม่ของ Microsoft ความร่วมมือกับ ChatGPT ยังส่งผลดีต่อความร่วมมือด้าน เอ ไอ เนื่องจาก Microsoft ได้เห็นการตอบรับที่ดีจาก Azure OpenAI ปัจจุบันบริษัทในรายชื่อ Fortune ห้าร้อย มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ Azure OpenAI และในไตรมาสเดือนธันวาคมฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้รายได้ของ Azure เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์โดยในเดือนมิถุนายน บริษัทมีลูกค้า Azure เอ ไอ มากกว่า หกหมื่น ราย นอกจากนี้ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีรายนี้ยังกล่าวอีกว่าฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ช่วยเพิ่มรายได้ของ LinkedIn ได้ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์หากคุณกำลังมองหาบริษัทที่มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับ OpenAI และ ChatGPT มากที่สุด Microsoft ถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณอย่างไรก็ตามบริษัทนี้มีขนาดใหญ่พอที่จะทำให้ธุรกิจจำนวนไม่มากนักที่ได้รับผลกระทบจาก ChatGPT สอง NVIDIA หุ้นของ NVIDIA พุ่งสูงขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนื่องจากชิปประมวลผลกราฟิกได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การเล่นเกมไปจนถึงรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาพร้อมกับความต้องการในการประมวลผลที่ไม่ธรรมดาและชิปของ NVIDIA สามารถจัดการปริมาณงานได้ดีกว่าคู่แข่งความต้องการชิปของบริษัทพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงปีที่ผ่านมาเนื่องจากบริษัทขายส่วนประกอบสำหรับแพลตฟอร์ม เอ ไอ มากกว่า หนึ่ง ปีหลังจากการเปิดตัว ChatGPT NVIDIA ได้กลายเป็นผู้ชนะรายใหญ่ที่สุดจากการเติบโตของ เอ ไอ เนื่องจากบริษัทโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์และบริษัทอื่นๆต้องการชิปของบริษัทเพื่อรันโมเดล เอ ไอ รายรับเพิ่มขึ้นมากกว่า สาม เท่าในช่วงหลายไตรมาส ยู บี เอส ยู บี เอส ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณการว่าหน่วยประมวลผลกราฟิกของ NVIDIA จำนวน หมื่น หน่วยถูกใช้เพื่อฝึก ChatGPT และนักวิเคราะห์บางคนประมาณการว่าปัจจุบันมีการใช้ จี พี ยู จำนวน สามหมื่น หน่วย เพื่อเรียกใช้แชทบอทของ OpenAI ตัวเลขดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเมื่อ ChatGPT เติบโต นายแซม อัลแมน ซี อี โอ ของ OpenAI ได้ยกย่องฮาร์ดแวร์ของ NVIDIA หลายครั้ง นอกจากนี้ NVIDIA ยังได้ร่วมมือกับ Microsoft เพื่อสร้างคอมพิวเตอร์ เอ ไอ บนคลาวด์ขนาดใหญ่โดยใช้ จี พี ยู ของ NVIDIA จำนวนนับหมื่นตัวและเครื่องมือซอฟต์แวร์ เอ ไอ อื่นๆของ NVIDIA เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของ NVIDIA ในด้านพลังการประมวลผล เอ ไอ แล้วดูเหมือนว่าหุ้น เอ ไอ นี้จะดีที่จะถือครองหากคุณกำลังมองหาการลงทุนที่จะได้รับประโยชน์จากการเติบโตของปัญญาประดิษฐ์ สาม อาร์ม Holding Arm Holding พบว่าอัตราการเติบโตเพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากความต้องการ เอ ไอ เริ่มไหลเข้ามาและบริษัทได้รับประโยชน์จากสถาปัตยกรรม ซี พี ยู ที่ใช้พลังงานต่ำ Arm Holding ดำเนินงานโดยใช้รูปแบบธุรกิจที่ไม่เหมือนใครโดยสร้างรายได้จากการอนุญาตให้ใช้การออกแบบของตนเองจากนั้นจึงได้รับค่าลิขสิทธิ์เมื่อผลิตภัณฑ์เหล่านั้นออกสู่ตลาดตัวอย่างเช่นลูกค้ารายหนึ่งของบริษัทคือ Microsoft ซึ่งใช้สถาปัตยกรรม อาร์ม สำหรับ Blackwell ซี พี ยู ใหม่ซึ่งรัน Workload Native Cloud และวัตถุประสงค์ทั่วไปและสะท้อนถึงความต้องการผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่เพิ่มมากขึ้นในยุค เอ ไอ ในการรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสเดือนมิถุนายนฝ่ายบริหารได้ระบุว่าความต้องการ เอ ไอ และการนำระบบย่อยการประมวลผลที่เพิ่มขึ้นมาใช้ในกลุ่มตลาดหลักส่งผลให้รายได้เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ โดยรายได้จากลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการเติบโตของผลิตภัณฑ์ที่ใช้สถาปัตยกรรม อาร์ม ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ดูเหมือนว่าโชคชะตาของ อาร์ม เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความต้องการ เอ ไอ เนื่องจากความเร็วที่เทคโนโลยี เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ซึ่งรวมถึง ChatGPT ได้รับการยอมรับนั้นจะกำหนดว่าบริษัทจะเติบโตเร็วแค่ไหน อี ที เอฟ ที่มีการเปิดรับความเสี่ยงต่อ ChatGPT แม้ว่าจะไม่มีกองทุน อี ที เอฟ ที่มีการเปิดรับความเสี่ยงโดยตรงกับ ChatGPT หรือ OpenAI แต่การลงทุนในกองทุน อี ที เอฟ จะทำให้คุณได้สัมผัสกับหุ้นและบริษัทที่เกี่ยวข้องบางส่วนที่ทำงานร่วมกับ ChatGPT หรือพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ของตนเองมาดูกองทุนบางส่วนกัน หนึ่ง อี ที เอฟ ของ Invesco เอ ไอ และ Software Next Gen Invesco เอ ไอ and Next Gen Software ไอ จี พี ที ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มุ่งเน้นไปที่หุ้น เอ ไอ ที่มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับ Generative เอ ไอ และ Chat GPT สาม บริษัทที่ถือครองหุ้นสูงสุดได้แก่ Alphabet จี โอ โอ จี ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จี โอ โอ จี แอล ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ Nvidia และ Meta Platform เอ็ม อี ที เอ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น สาม บริษัทที่ล้วนลงทุนอย่างหนักใน เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ กองทุน อี ที เอฟ อิงตามดัชนีการพัฒนาซอฟต์แวร์ Stoxx World เอ ซี Next Gen ซึ่งประกอบด้วยบริษัทที่เปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งช่วยให้การพัฒนาซอฟต์แวร์ก้าวหน้าขึ้นกองทุน อี ที เอฟ ดำเนินกิจการมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว และมีอัตราส่วนค่าใช้จ่าย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ สอง กองทุน อี ที เอฟ ของเราฮิน Generative เอ ไอ และเทคโนโลยี เราฮิน Generative เอ ไอ และเทคโนโลยี อี ที เอฟ ซี เอช เอ ที ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น อี ที เอฟ แรกที่ออกแบบมาเพื่อติดตามหุ้น Generative เอ ไอ เราหินเชื่อว่า Generative เอ ไอ จะเป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่มีผลกระทบมากที่สุดในอนาคตเนื่องจากจะส่งผลให้ผลผลิตเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจุบันหุ้น สาม อันดับแรกของกองทุนคือ Nvidia Microsoft และ Alphabet กองทุนนี้เริ่มซื้อขายในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ทำให้เป็นหนึ่งในกองทุน อี ที เอฟ ใหม่ล่าสุดในตลาด โดยมีอัตราส่วนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม กองทุน อี ที เอฟ หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์หลายภาคส่วนของ iShares หากคุณกำลังมองหาแนวทางที่ครอบคลุมมากขึ้นสำหรับ อี ที เอฟ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ iShares Robotic and Artificial Intelligence Multiple Key อี ที เอฟ เอ็น วาย เอส อี เอ็ม เค ที ไอ อาร์ บี โอ อาจเป็นตัวเลือกที่ดีได้ กองทุน อี ที เอฟ นี้ถือหุ้นมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว และเป็นหนึ่งในกองทุน อี ที เอฟ ที่ใหญ่ที่สุดที่เน้นด้าน เอ ไอ กองทุนนี้มุ่งหวังที่จะติดตามดัชนีของหุ้นที่จะได้รับประโยชน์จากการเติบโตในระยะยาว และนวัตกรรมในเทคโนโลยีหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ สาม อันดับแรกได้แก่ Arm Holding Adobe เอ ดี บี อี ลบ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และ Antia Engineering เอ แอล ที อาร์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ คุณควรลงทุนใน Chat GPT หรือไม่ Chat GPT และ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่วิธีการทำงานไปจนถึงวิธีการเรียนรู้และความบันเทิงของเรา แม้ว่าจะยังเร็วเกินไปสำหรับ Chat GPT และ เอ ไอ เวอร์ชันถัดไปบางคนถึงกับถามว่า Chat GPT ปลอดภัยต่อการใช้งานหรือไม่เนื่องจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่และเพิ่งเริ่มสร้างรายได้ นอกจากนี้กระแสตอบรับที่ดีเกี่ยวกับหุ้น เอ ไอ ยังกระตุ้นให้เกิดการพุ่งสูงขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ส่งผลให้หุ้น เอ ไอ เช่น ซี สาม ดอท เอ ไอ เอ ไอ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และหุ้นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์พุ่งสูงขึ้นเมื่อไม่นานมานี้หุ้นเหล่านี้หลายตัวได้ปรับตัวลดลงเนื่องจากกระแสตอบรับที่ไม่ดี อย่างไรก็ตามสำหรับนักลงทุนที่มองหาความเสี่ยงการลงทุนในหุ้น Chat GPT เหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย Microsoft ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่มั่นคงที่สุดบริษัทมีผลิตภัณฑ์มากมายสำหรับใช้แชทบอท เอ ไอ และความร่วมมือกับ OpenAI จะช่วยให้บริษัทได้รับประโยชน์จากความก้าวหน้าในอนาคตของเทคโนโลยี เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ NVIDIA ยังน่าจะเป็นผู้ชนะเนื่องจากมีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์จากความต้องการพลังการประมวลผลที่เพิ่มขึ้นและ Arm Holding ก็มีความเสี่ยงที่คล้ายคลึงกันเนื่องจากมีความได้เปรียบใน ซี พี ยู ที่ประหยัดพลังงาน แม้ว่าการล่มสลายของหุ้นเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบสอง อาจทำให้ผู้ลงทุนเสียกำลังใจแต่ Chat GPT ก็ได้ทำให้เห็นถึงศักยภาพของ เอ ไอ และมีแนวโน้มที่จะจุดชนวนให้เกิดการแข่งขันครั้งใหม่ในด้านปัญญาประดิษฐ์ การลงทุนในหุ้นทั้ง สาม ตัวนี้และถือไว้ในระยะยาวอาจเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการได้รับส่วนแบ่งจาก Chat GPT นอกจากนี้คุณยังสามารถลงทุนในกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน เอ ไอ อี ที เอฟ เพื่อรับส่วนแบ่งจากภาคส่วนต่างๆได้อย่างกว้างขวางซึ่งรวมถึงกองทุนทั้ง สาม ตัวข้างต้นเทคโนโลยีใหม่ๆล้วนมีความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนแต่ศักยภาพในการเติบโตจากเทคโนโลยี เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ใหม่นี้อาจมหาศาลก็ได้